mini ดีเซลมีไหม mini ดีเซลมีหรือเปล่า วันนี้มีเข้ามาแล้วครับหนึ่งคันแล้วโคตรสวย คันนี้ Mini Cooper Countryman นะครับผม ปี 2015 SD All4 ตัวท็อปสุดรถศูนย์และเจ้าคันนี้นะครับบอดี้ไม่มีการเก็บสีมาแต่อย่างใดเลย รถมีเสน่ห์มากๆนะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีน้ำเงินตัดกับดำแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตามโค้งกรอบไฟหน้าก็ล้อมรอบด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับโครเมียมสวยงามแบบนี้นะครับ parking sensor มีมาให้รอบคันนะครับผมมาต่อกันที่ล้อดีกว่าล้อของเจ้าคันนี้เป็นล้อขนาด 18 นิ้ว รัดมากับยาง Continental นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนี่เองปี 2024 กันเลยนะครับด้านท้ายมาพร้อมกับท่อคู่แบบนี้นะครับผมสวยๆงามๆกันเลยนะครับเปิดฝาท้ายขึ้นมาดูพื้นที่การเก็บของกันหน่อยนะครับนี่มีพื้นที่การเก็บของให้ใช้ค่อนข้างเยอะกันเลยนะครับเบาะสามารถพับราบลงไปได้อีกนะฮะแล้วเจ้าคันนี้ได้เป็นเบาะเต็ม 3 แถวนะครับไม่ได้เป็นเบาะที่มีรางตรงกลางนะครับผมเบาะภายในของเจ้าคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับหนังสีดำนะครับผมและแผงประตูกับคอนโซลกลางของเขานะครับก็ให้มาเป็น two-tone นะครับสีดำตัดกับสีครีมนะฮะทำให้คันนี้ดูคลาสสิกมากๆและเพิ่มความคลาสสิกด้วยช่องแอร์วงกลมนะครับจอกลางที่เป็นทรงกลมแบบนี้รวมถึงเรือนไมล์ของเขาก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับและตัวจอของเขานะครับสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับควบคุมได้ผ่าน iDrive ตรงนี้นั่นเองนี่ของ BM ส่วนใหญ่จะเป็นปุ่มกลมๆใหญ่ๆคันนี้ให้มาขนาดมุมิมากนะครับน่ารักมากๆนะครับผมและเรียกดูข้อมูลตัวรถได้ผ่านหน้าจอตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับถัดลงมาด้านล่างนะครับก็มีแอร์แบบดิจิตอลมาให้ใช้งานนะครับด้านล่างแอร์ลงมาอีกนะครับก็จะมีปุ่ม traction control นะครับเปิดรถล็อกรถนะครับโหมดสปอร์ตของรถนะฮะแล้วก็ตัวตัดหมอกหน้าหลังนั่นเองนะครับมาต่อที่เกียร์ดีกว่าคันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ6 สปีดนะครับผมจับคู่กับเครื่อง 2,000 ดีเซลนะครับบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะเดินทางไกลยังไงก็ต้องมี 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรบวกๆแน่นอนนะครับเบรกมือให้มาเป็นทรงแบบนี้สวยงามมากๆนะครับผมมาต่อที่พวงมาลัยดีกว่าเป็นแบบ multifunction นะครับ3ก้านนะฮะหุ้มด้วยหนังมี paddle shift มาให้ใช้งานด้วยอยู่ตรงนี้มาถึงเลขไมล์กันบ้างดีกว่าไมล์แท้ๆของเขาเลยนะครับคันนี้ 102,600 กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาต่อที่ออปชั่นสุดท้ายดีกว่านะครับที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เลย รุ่นนี้ปี 2015 แล้วนะครับมี ambient light มาให้รอบคันนะครับซึ่งปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับกับมือจับประตูนะฮะและที่ขาผมก็มีด้วยเช่นกันนะครับสามารถเปลี่ยนได้ถึง 12 สีกันเลยนะครับทุกคนยังมาพร้อมกับเครื่องเสียงนะฮะ Harman Kardon รอบคันอีกด้วยนะครับเสียงดีมากๆและสำหรับราคาของเจ้า Mini Countryman นะครับ Cooper SD นะฮะตัวท็อปสุดปี 2015 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 599,000 บาท สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้และเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆดีๆจาก HPC Garage ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ